กับกษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ร่วมกันฟื้นฟูและสถาปนาบ้านเมืองขึ้นใหม่ ให้ย้ายจากแหล่งเดิมที่อยู่ทางทิศตะวันออก ไปหาแหล่งใหม่ทางตะวันตก บริเวณหนองสลู หรือที่ปัจจุบันเรียกว่า บึงพระราม
มันต้องเป็นวาง
หลักฐานที่แสดงว่ามีการขยายเขตชุมชนมาทางด้านตะวันตก ก็คือร่องรอยวัดเก่าก่อนหน้าการสร้างพระนครศรีอยุธยาหลายวัด เช่น วัดธรรมิกราช วัดบุญเมืองจันทร์ และวัดมหาธาตุแห่งนี้ สมัยแรกๆหลักของพระนครศรีอยุธยาคือวัดมหาธาตุ มีพระปรางประธานสูงใหญ่ แวดล้อมด้วยพระเจดีย์รายใหญ่น้อยทั้งภายในและภายนอกระเบียง อุทิศส่วนกุศลให้แก่พระราชวงศ์ที่ทรงล่วงลับ หรือไม่ก็ทรงสร้างเพื่อพระองค์เองอยู่เสมอ วัดมหาธาตุจึงเป็นที่รวมรูปแบบศิลปะสถาปัตยกรรมทางศาสนาหลายยุคหลายสมัย หลากหลายรูปแบบ เมื่อเกิดโรคระบาด สมเด็จพระรามาธิบดีที่ทรงครองเมืองอโยธยาอยู่แล้ว ราชวังหลวงเสร็จเมื่อพุทธศักราช 1893 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาพระนครในเดือน 5 ใกล้ตรุษสงกรานต์ ขนานนามราชธานีใหม่ว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา แสดงว่าสืบประเพณีมาแต่บ้านเมืองยุคทวารวดี สอดคล้องกับพระนามพระมหากษัตริย์ว่า สมเด็จพระรามาธิบดี แสดงความเป็นพระราม ที่เป็นอวตารของพระนารายณ์ลงมาครองกรุงอยุธยา นั่นคือการยกย่องคติรามายณะของอินเดียโบราณ ที่สืบเนื่องผ่านแคว้น